สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากค่ะ Move Heaven and Earth ค่ะ เขียนโดยกระทิงพูนผลนะคะ จากสำนักพิมพ์คูปค่ะ มาดูเนื้อหาด้านในกันนะคะ เล่มนี้นะคะเป็นเรื่องราวชีวิตของคุณกระทิงพูนผลค่ะ ประธานกลุ่มของบริษัทกสิกร บิซิเนส-เทคโนโลยี กรุ๊ปนะคะ หรือ KBTG นั่นเองค่ะ ที่อดีตนะคะเขาเป็นเด็กต่างจังหวัดค่ะ ซึ่งมักพูดถึงตัวเองได้อย่างเต็มปากเต็มคำนะคะว่า ผมโชคดีที่ไม่มีโชคอะไรเลยค่ะ คุณกระทิงนะคะที่บอกว่าตัวเองโชคดีที่ไม่มีโชคอะไรเลยเนี่ยจนต้องสร้างโชคให้กับตัวเองเนี่ยกระทั่งเรียนจบจากสแตนฟอร์ดค่ะ เคยทำงานที่ Google นะคะ แล้วก็เก่งมากด้านสตาร์ทอัพค่ะ ถึงขนาดที่คุณชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะบอกว่าคุณกระทิงเนี่ยมีอีกสามสิ่งที่นอกเหนือจากความขยันและการทำงานหนักนั่นก็คือการเข้าใจคน การเข้าใจเทคโนโลยี และการเข้าใจธุรกิจค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะเป็นหนังสือที่มากกว่าเรื่องราวประสบการณ์ของคุณกระทิงค่ะ แต่สิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือมุมมองที่ไม่ธรรมดาของการทำงาน การใช้ชีวิต การทำธุรกิจ แล้วก็การเรียนรู้ผู้คนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อคิดที่คุณกระทิงฝากไว้ในเล่มนี้กันนะคะ ข้อแรกค่ะ ทุกคนมีพลังพิเศษประจำตัว แม้จะดูเล็กน้อยไม่สลักสำคัญสักแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็สามารถกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ ข้อที่สอง ท่ามกลางความมืดมิด จงมองหาแสงสว่างเล็กๆ หรือถ้ามันไม่มีจริงๆนะคะ คุณก็ต้องเป็นคนที่จุดมันขึ้นมาเองค่ะ ข้อที่สามค่ะ ทุกอย่างเริ่มจากใจ เราต้องรู้ใจตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ไม่โกหกตัวเอง เพราะใจเนี่ยแหละค่ะ มันจะนำเราไปสู่ความตั้งใจ แล้วมันก็จะบันดาลให้แรงนั้นเกิดขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ ถ้าเรามีความมุ่งมั่น มีใจรัก แต่ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าวินัยนะคะ ความสำเร็จเนี่ยมันก็จะเป็นแค่ภาพลวงตาไม่มีทางเกิดขึ้นได้จริงค่ะ ข้อที่ห้า เมื่อออกจาก comfort zone เนี่ยนะคะ คุณจะเข้าสู่ fear zone ทันที วิธีที่ง่ายที่สุดที่จะออกจาก fear zone เนี่ยก็คือลุกขึ้นมาเรียนรู้แล้วก็เข้าสู่ learning zone นั่นเองค่ะ ข้อที่หกค่ะ วันที่ตื่นมาแล้วเกิดอาการเหงื่อตก มีอาการพารานอย มีอุปสรรค มีปัญหาใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะคะ วันนั้นเนี่ยให้ถือซะว่าเป็นวันดีค่ะ เพราะว่าเราจะเก่งขึ้นกว่าตัวเราเองเมื่อวานนี้นะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ บางครั้งนะคะ คนเราจะต้องพุ่งเข้าหาประสบการณ์ที่เรียกว่าหลังชนฝา หรือสถานการณ์ปิดประตูแพ้ ประเภททุบหม้อข้าวทำทุกอย่างเพื่อให้รอด เพราะคนเราเนี่ยแหละค่ะ มันจะถูกหล่อหลอมให้เก่งแบบก้าวกระโดดได้ท่ามกลางวิกฤตของชีวิตนะคะ ข้อที่แปด ความขาดแคลนคือสินทรัพย์ล้ำค่าที่สุดค่ะ ถ้าเรายอมรับมันเราจะสู้อย่างถูกต้องและตระหนักชัดว่าจะต้องสู้ด้วยทุกสิ่งที่มีค่ะ ข้อที่เก้าจงลงทุนในตัวเอง พัฒนาศักยภาพตัวเอง วิ่งเข้าสู่สนามที่มีแต่คนเก่งๆ อยู่ให้ถูกที่ถูกเวลา คบหาถูกคน เราก็จะเป็นคนที่โชคดีมากขึ้นค่ะ นี่แค่ตัวอย่างแนวคิดนะคะ ในเล่มเนี่ยเขายังมีสถานการณ์ต่างๆมากมายค่ะ ที่คุณกระทิงเขาได้ผ่านพบนะคะ แล้วก็ประสบมากับตัวเองทั้งสิ้นค่ะ ถ้าคุณอยากจะเป็นหนึ่งในคนที่สามารถพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินได้ ก็ควรจะอ่านเล่มนี้ค่ะ ส่วนคนที่รู้สึกว่าชีวิตไม่มีแต้มต่อ ก็ควรได้อ่านเล่มนี้เช่นกันนะคะ เพราะเล่มนี้เขาจะบอกคุณว่าต่อให้ฟ้าไม่ลิขิต ถ้าคุณทุ่มสุดชีวิตก็สำเร็จได้ค่ะ อ่านเล่มนี้ใกล้ช่วงสิ้นปีมีพลังสู้ต่อในปีหน้าแน่นอนค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ